ทำไมไม่ไหว้ข้า ทำไมไม่ไหว้ข้า ทำไมเหรอ มือเจ้าหนักมากเหรอ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับวันนี้มากับแม่ ปรบมือหน่อย
แล้วเรื่องผีมาตบมือทำไมเนี่ย
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่กาญจนบุรีนะครับอยู่ที่แพ
แพเล่นน้ำ
แล้วผมก็เล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับเราคุยไปคุยมาแม่ก็บอกว่าวันนี้มึงไม่ถ่ายคลิปวิดีโอเหรอออกมาเที่ยวอะไรแบบนี้ผมก็บอกไม่รู้จะถ่ายอะไรก็คุยกันไปคุยกันมานะครับแม่ก็บอกว่างั้นเล่าเรื่องพ่อมึงไหมเรื่องผีพ่อผม
วิญญาณพ่อมึง
เขาเคยมาหาแม่ด้วยเหรอ
มา
บ่อยปะ
หลายรอบอ่ะ
ใช่เหรอ
ตอนตายนะ ตอนตายใหม่ๆก็วิญญาณมาหาไม่นอนอยู่บนที่นอนอ่ะแต่
เอาใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่าโอ้โหมาถึงก็ใส่เลยใจเย็นดิ เพื่อนๆครับหลายๆคนเนี่ยถามหาอยากให้แม่เล่าเรื่องผีอีก วันนี้จัดให้แล้วเพราะฉะนั้นต้องกดไลค์
กดไลค์หน่อย
กดไลค์เลย
กดไลค์
กดไลค์เพื่อนๆทุกคน
กดเยอะๆนะ
กดเยอะๆเดี๋ยวมีเล่าอีก
เดี๋ยวแม่มีเล่าอีก แม่มีหลายช็อต
เอาเรื่องป๊าก่อนเรื่องป๊า
ป๊า
พ่อผมเนี่ยตายไปตั้งแต่ผมอยู่ป .5 ป .6 นะครับ
ตายปี49ใช่ไหม
ปี49ก็ประมาณกี่ปีแล้ว10กว่าปีประมาณ13ปีนะครับตายไปแล้ว13ปีนะครับผมให้แม่เล่าเลย
ตอนนั้นตายไปได้มาสัก2 อาทิตย์มั้ง แม่นอนที่นอน นอนอยู่กับไอ้จำ
ตอนนั้นปีไหนจำได้ไหม
แล้ว ก็เขาตายไป2 อาทิตย์แหละปี49แหละ เขาก็มาหาวิญญาณเขาอะมานั่งเหมือนเอาขาน่ะยันพ่อมันจะนั่งขายันพื้นน่ะเหมือนนั่งคุกเข่าอะ
เหมือนเวลาเราสวดมนต์อ่ะ
นั่งขา
เหมือนท่าเทพบุตร
แล้วเขาบอก แล้วเขาจะเรียกแม่ว่าแม่มึงแม่มึง
คือแม่ได้ยินเสียงเป็นเสียงพ่อเลยเหรอ
แม่มึง เสียงพ่อมันเลยแม่แล้วแม่ก็ลุกขึ้นมองอ้าว เนื่องจากมึงตายไปนี่หว่าแต่ก็มีอะไรเขาฝากลูกด้วยนะอย่างเงี้ย เขาฝากลูกด้วยนะเขาฝากลูกเขาด้วย ดูแลเขาหน่อยนะ เขาคิดถึงลูกว่าเงี้ย แล้วแม่ก็
แต่คือตอนนั้นแม่รู้แล้วว่าเขาตายคือรู้แล้วว่าฝันถึงผี
รู้แล้วก็ มันไม่ใช่มันคือฝันตื่นอะ
อ๋อเหรอ
แต่มั่นใจว่าพ่อมานั่งข้างเสร็จแล้วคือในฟาร์มในที่เห็นเนี่ยเหมือนว่าเขาร้องไห้แม่ก็จะเอามือไปเช็ดน้ำตาเขาเงี้ย ปุ๊บเขาหายไปเลย
อ๋อก็คือแม่จะเอามือไป
จะบอกว่าอย่าร้องอย่าร้องแต่ได้เสียงร้องสะอื้นอ่ะเสียงสะอื้นอ่ะ เขาจะห่วงมึงไง พูดเงี้ยฝากลูกด้วยนะเขาสองคนอ่ะเขาคิดถึงลูกว่าเงี้ย
อันนั้นเป็น2 อาทิตย์แรกที่ป๊าเสีย
ใช่ใช่
แล้วก็มาหาแม่เลย แล้วหลังจากนั้นมีอีกไหมแม่
จำได้ไหมว่าตอนนั้นที่ว่าเราย้ายไปอยู่หนองแขม แล้วที่แม่ไปเช่าตึกขายอาหารตามสั่งที่ตลาด
อาๆๆจำได้เออโอ้โฮเออ
พอตอนที่ คือตอนเช้าเราจะขายหนองแขมกัน แล้วพอตอนบ่าย
ตอนเย็นเราจะมาขายที่ 114
ขายที่ 104
ใช่
แม่ขาย2ที่ตอนนั้น
คือตอนนั้นเนี่ยนะครับบ้านผมเนี่ยขายของ2รอบเลยก็คือตอนเช้าเนี่ยเราขายกันที่ พอตกช่วงเย็นเนี่ยนะครับบ้านเราก็จะเก็บข้าวของครับแล้วก็มาขายที่114ต่อนะครับเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยที่114เนี่ยมันขายไม่ค่อยดีนะครับเราเลยลองมาขายที่ เราก็ย้ายบ้านนะย้ายบ้านไป
แล้วก็นอน เพราะมีตึกแถว
มันเป็นตึกแถว3ชั้น อืมๆ
แล้วคือตอนนั้นพอไปขาย114ตอน เย็นอ่ะมันไม่เหมาะกันนอนมันได้แต่แบบขายของ
อืมๆ
เราก็ต้องนอน
อา
เราจะกลับจาก ไอ้114ประมาณ4 ทุ่ม
อะฮะๆ
เราจะถึง
เพื่อนๆเข้าใจไหมอันนี้คือตอนเช้าขายที่อีกที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นที่บ้านก็คือ นะครับตอนเย็นเราก็มาขายที่น้องที่114พอขาย114เสร็จปุ๊บ4ทุ่มผมก็จะกลับที่แรกก็คือ อาโอเค
นอนที่นู่น ช่วงที่ว่ากลับบ้านเนี่ย
อืม
เขาจะกลับบ้านนี่ประตูก็คือว่าเขาจะเห็นเลยว่าไอ้ไฟ อ่ะข้างบนอ่ะเราจะเปิดไว้กลางคืน
อืมๆ
ข้างล่างก็เปิดไว้
อืม
คือบางวันเนี่ยที่แม่เดินมาจากทางเข้าบ้านอ่ะ
อืม
แม่จะมองเห็นนะเหมือนมีคนมาเกาะลูกกรง คือเกาะไอ้เหล็กดัดอ่ะ
เออๆๆๆ
บนชั้นนั้นอ่ะเพราะชั้นนั้นเป็นที่ไว้รูปพ่อมึง เห็นบอกว่าเกาะลูกกรงรอเราอ่ะ
อืม
ทุกวันจนบางวันนี้ก็เหมือนกับรอตรงบันไดชั้นที่4ชั้นที่5 เปิดประตูไปจะเห็นเลยว่าขาแสงเกงขาวๆแบบพยายามแบบเดินขึ้นบนบ้าน
อืม อืมๆ
เหมือนเขารอเราทุกวันจนมีวันหนึ่งหยีแม่เจจู
อือๆๆ อีก็คือพี่สาวของแม่ นะครับเป็นญาติกันก็คือป้าผมอา
เขาเป็นร่างทรงมาก่อนนี่
อา
เขาก็รับส่งอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ว่าทรงมีจิตลักษณะ
อา อาๆก็คือมีวิญญาณผ่านไปผ่านมาง่ายเอาว่างั้นนะครับ
เขา ใช่ เขาเป็นคนจิตอ่อน
อืม
แม่ก็พอรู้อยู่ว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนกับวิญญาณพ่อมึงตาม
อา
แม่ก็เลยไปหายีอีมึง
อา
ยีอีอ่ะเขาจะไม่เคยมารู้หรอกว่าพ่อมึงเวลาคุยกับแม่จะคุยว่าอะไร
อาๆคือเขาไม่รู้อยู่แล้วคนนอกอืม
เพราะเขาไม่ได้มาอยู่กับเรา
ใช่
แม่ก็นั่งอยู่กับยีอีคุยกันไปคุยมาอยู่ๆยีมึงตาขวาง
อืม
ตาแบบว่าเหลือกๆเหมือนพ่อผมจำว่าพ่อมึงชอบตาเหลือกๆแม่ถามเป็นไร
อาๆใช่ อือ
เขาบอกว่าตัวเอง
อือ
เอารูปเขาลงมาหน่อยนะมันสูงไปยีอีจะรู้ได้ไงว่าเราเอารูปไว้สูง
อืม
ก็ไอ้เจ้ามันจะปีนเก้าอี้แล้วแฝงมันจะสูงเลยมีตะปูอยู่สูงไง
ใช่ๆๆใช่ๆ
ก่อนเนี่ย
คือสมัยก่อนเนี่ยนะครับผมอยู่ชั้น2นะครับผมก็จะเอารูปป๊าคือรูปหน้างานศพเนี่ยนะครับไปไว้บนหัวนอนเลยคือไว้สูงมาก
สูงเพราะว่ามีตะปูตอกไว้แล้วไง
อาใช่มันมีตะปูตอกไว้แล้วด้วยความเป็นเด็กเราก็ไม่รู้ผมก็แขวนเลยแม่ไม่รู้ด้วยอันเนี้ย
แม่ไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าแม่ไม่เคยเข้าไป
เอาลูกเขาลงมาหน่อยมันสูงไปพวกเนี้ย
อือๆ
เสร็จแล้วคือพ่อมึงเวลาคุยแม่ที่เรียกเขาตัวเอง
อาๆ
ยีก็นั่งตาแข็ง
อือ
ตัวเอง
อือ
เขาฝากลูกด้วยนะ นั่งแล้วทำหน้าแล้วเขาจะออกไงคือมันก็เข้ามาแล้วออกไม่ได้ มันเข้ามาสิงเข้ามาสื่อแล้วออกไม่ได้
เออๆ
แล้วเขาจะออกยังไงกูจะออกไงวะเนี่ย สักพัก ก็ออกไปได้
อืม
นั่นแหละ ก็เหมือนกับว่าเข้ามาสื่อคือเรารู้เลยว่าเขาไม่ได้โกหก
อืม
เพราะว่าเราอยู่กันเราจะรู้การพูดจากับเราอ่ะเขาจะพูดคำว่าเขาตัวเองเนี่ย
ใช่ อืมและคือโกหกไม่ได้เพราะว่าอีไม่รู้แน่นอนว่า
เขาไม่เคยมาบ้านว่าจะรู้ได้ไงว่าลูกเราไว้ซะสูงงั้น
ใช่ ใช่แล้วผมไว้สูงจริง
แล้วแต่หลังจากนั้นกลับมาแม่ก็รีบมาให้มึงเอาลูกลงมา
ๆใช่ผมก็เลยเอารีบลงมาเลยต้องบอกเลยว่าบ้านที่ ผีโคตรเยอะ
นอนคืน
ผมใช้คำนี้เลยว่าผีโคตรเยอะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าข้างบ้านน่ะเขามีว่าเจ้าของร้านขายยามก่อนแล้วเขาผูกคอตาย
อืม
ผูกคอตายแล้วกลางคืนนอนน่ะมันเป็นห้องแถวติดกันน่ะ
เออ อืม
นอนได้ยินเสียงลากพื้นอยู่บนดาดฟ้าทุกวัน ลากพื้นเดินลากพื้นไม่เดินลากพื้นธรรมดาเดินลากโซ่อะ เห็นเขาบอกว่าตายทีตั้งเน่าแล้วเหม็นแล้วอ่ะน้ำเหลืองเยอะมาถึงได้มารู้ว่ามีคนตาย
แล้วเราอยู่ติดกับเขาเลย
ก็นอนอยู่ในเสียงเหี้ยใครอยู่บนขึ้นมาเดินบนดาดฟ้าทุกวันวะเดินลากโซ่เลยนะ
ผมขอแทรกนิดนึงที่ผมบอกว่าที่บ้านหลังนี้ผีเยอะมากเพราะว่าแต่ก่อนตอนเด็กผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีเลยคือไม่สนใจก็เหมือนเป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปผมอะเจอกับตัวเลยครั้งหนึ่งนะครับแม่จำได้ไหมบ้านมันจะมีชั้นลอย
ใช่ใช่
มันจะมีชั้นลอยครับเป็นชั้นลอยแม่ก็จะไว้เก็บของอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็คือชั้นลอยตรงนั้นอะตอนที่ย้ายเข้าไปใหม่ๆเนี่ยมันก็มีคนไหว้อะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ตรงมุมห้องครับตรงชั้นนั้นอะมันจะมีคนไหว้มีคนอะไรแบบเนี้ยตั้งแต่ครั้งแรกที่ย้ายเข้าไปเลยผมก็ถามแม่แม่ก็บอกว่าอ๋อคงเจ้าของเดิมคงจะเลี้ยงกุมารหรือว่าเลี้ยงอะไรเอาไว้ผมก็ด้วยความเป็นเด็กก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับมีครั้งหนึ่งคือผมกลับบ้านกลับก่อนแม่คือเปิดประตูเข้าไปผมเห็นว่าเป็นรถไขลานนะครับ
อืม อืม
รถไขลานที่เขาวางไว้ตรงหน้าชั้นลอยอ่ะตรงหน้าหิ้งอ่ะมันค่อยๆแบบหล่นลงมาจากบันไดอ่ะแม่
อืม
แล้วผมก็รีบวิ่งออกจากบ้านเลยคือทางบ้านไม่มีใครอยู่ครับแล้วมันจะหล่นลงมาได้ไงคือตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมกลัวบ้านหลังนั้นมากคือถ้าแม่ไม่กลับบ้านผมก็ยังไม่กลับเข้าก่อนแม่
อืม
กลัวเจออะไรแบบนั้นก่อน
บ้านนั้นน่ากลัว
บ้านหลังนั้นน่ากลัวจริง
ใครก็อยู่ไม่ทน
ใครอยู่
ใครก็อยู่ไม่ทน
ครับเพราะว่าหลังจากที่ผมย้ายกันออกมา คนก็เช่าอยู่นะเพราะว่าราคามันถูกมากถูกแบบบ้าน3ชั้นแล้วคือตรงนั้นน่ะคือมันเป็นผ่านไปผ่านมามันสามารถทำมาหาแดกได้พูดตรงๆ
3,000 อืมเป็นตลาด
ในราคา 3,000 เนี่ยมันเกินคุ้ม
ตลาดนะ
นะครับแต่ก็คือไม่มีใครอยู่แบบอยู่ได้นานอ่ะมีอีกไหมแม่เรื่องป๊า
ก็มีอีกรอบหนึ่งก็
อืม
ตอนนั้นรู้สึกว่าตอนอยู่ที่หนองแขมแหละตอนนั้นย้ายก็ตายไปได้ประมาณ 2-3 ปีอะ
อืม
ก็มีความรู้สึกว่าแม่นอนอยู่อะก็เหมือนกับว่าเขามาจับผมจับพ่อแม่แต่แม่ก็รู้เป็นป๊ามึง
เออ เออ
ตอนนั้นก็เหมือนกับแม่กับพ่อไอ้จำก็เหมือนกับมีปัญหากันก็แยกกันอยู่
อาๆๆอาๆ
ป๊ามึงก็มานอนจับ
คือแม่เป็นความรู้สึกเหรอ
ใจแล้วแม่ก็มองแม่นอนแม่ก็มองลืมตาแม่รู้เป็นพ่อมึงเพราะแม่จำโครงเขาได้
อืม
ก็มาเป็นปกติไม่ได้มาไม่น่ากลัวหรอกแต่ตามันก็เศร้าๆ
อืม
เขาไม่จะเห็นแบบมันสลัวๆจับผมเงี้ยลำบากนะตัวเองนะพูดเงี้ยแต่ก็ไม่พูดอะไร
อืม อืม
ก็หายไป
อันนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่แม่เจอป๊า
แต่ก็ไม่มาอีกเลย
คือผมเวลาทุกวันเนี้ยผมพูดตรงๆแล้วว่าเวลาที่ผมสบายอย่างเงี้ยผมจะนึกถึงป๊านึกถึงน้องตลอดจะคุยกับแม่ตลอดว่าถ้าไอ้จ๊อบอยู่เนี่ยก็คงจะดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเออครอบครัวมันจะพร้อมหน้าพร้อมตากันมากกว่านี้เออถ้าคนนั้นอยู่คนนี้อยู่คือผมจะคุยกันบ่อยเรื่องอะไรแบบนี้แม่มีอะไรอยากจะเล่าให้คนดูฟังไหม
ใช่ พออย่าง หมายถึงเรื่องอะไรเรื่องผีเรื่องอะไร
เรื่องผีอีกสักเรื่อง
เอาเรื่องผีเรื่องเจ้าดีกว่าไม่รู้ผีหรือเจ้า
อาๆๆอีกสักเรื่องแถ
คือว่าตอนนั้นแม่ก็ไปหายีที่บ้านโป่ง
ม อืม
เสร็จแล้วไอ้จูงบอกแม่ว่าแม่ก็ไปสระผม ที่ร้านทำผม
อืม
แม่ก็เลย แม่ก็เลยไปหาไปกับจู
อืม
ตอนที่แม่เดินเข้าไปร้านเสริมสวยนะหน้าโต๊ะตู้โชว์ก็จะมีผู้หญิงกับกุมารี เหมือนกับผู้หญิงที่เหมือนพวกเจ้าแม่อะไรอ่ะเป็นหุ่นเจ้าแม่
เออๆๆเออเฮ้ยแม่เรื่องนี้ผมไม่รู้เรื่องแม่ไม่เคยเล่าให้ผมฟังเออเรื่องนี้แม่ไม่เคยเล่าให้ผมฟังเลย
หุ่น ก็แม่ไม่เคยเล่าให้ฟัง ก็เป็นผู้หญิงกับกุมารี
อา
ยืนอยู่ด้วยกัน
อา
แค่แม่ไม่ไหว้เขาเท่านั้นแหละคือแม่มองเสร็จแล้วแม่ก็ไม่สนใจ
อาๆๆเออก็ไม่รู้จักเออ
กูจะไหว้ทำไมเพราะแม่ถือไม่ได้พูดไม่ได้พระไม่ได้อะไรแม่ก็ไม่สนใจแม่เป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องนี้
เออๆๆ
แต่แม่ดันมันเหลือบตามองไงมองปุ๊บแม่ก็สนใจมันก็ดึงเข้าไปในร้านเลย
เออคือถ้าแม่ไม่เห็นน่ะคงไม่อะไรหรอกแต่เห็นแล้วแม่ก็เออก็ไม่ได้สนใจอะไรเออ
ไม่ไหว้ไง กลางคืนนอนไอ้สัตว์ตามกูมายันบ้านเลย
ก็คือแม่กลับมานอนบ้าน
ที่สัมพานนั่นแหละ
เออ
ที่บ้านหลังเก่าสีฟ้า
ไอ้บ้านหลังนี้ก็ผีเยอะ
มันเหมือนทางผีพาบ้านเนี้ย
โอ้โฮ มันเป็นทางสามแพร่งพอดีเป๊ะๆวิ่งเข้าบ้านผมเลยแล้วบ้านผมไม่เคยมีรูปอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเสือคาบดาบอะไรก็แล้วบ้านผมไม่เคยติดเลย
พ่อมึงเอาพันธะนอนสิงไปวาง
ไม่รู้ เหรอ
ไอ้สัตว์ที่ทำรูปพันธะนอนสิงไปวางไงกูแม่งงงแทนที่เสือขับดาบไปวาง
อ๋อ เออๆ เออใช่ผมเคยได้ยินแต่เสือคาบดาบอาต่อๆๆๆมาที่บ้าน
เสร็จแล้ว มาที่บ้านแม่นอนอยู่
อืม
แม่มีความรู้สึกว่าแม่นอนอยู่บนเตียงที่นอน
อืม
แต่แม่รู้สึกว่าแม่ถูกลาก
หือ
ลงจากบนที่นอนลากลงมาอยู่ เกือบหน้าประตูแกล้งแม่ไง ลากไม่พอ
ไม่แล้วพอแม่แล้วแม่ตื่นยังไงแม่ตื่นมาก็อยู่บน
แม่ มึงฟังคือแม่มันก็แม่มีแรงสู้มันอ่ะ
อาๆ
มันก็งัดแม่ลากกันสองตัวอีตัวกุมารีพอลากแม่มาตรงกลางที่นอนเสร็จแม่สู้ไม่ได้
อือ
ลากกันสองตัวอีกุมารีขึ้นไปเหยียบหลังแม่แล้วบอก ทำไมไม่ไหว้ข้า ทำไมไม่ไหว้ข้า ทำไมเหรอ มือเจ้าหนักมากเลย ไหว้ใส่แม่งี้แม่บอกว่าแล้วก็มันกูต้องไหว้มึงด้วย แม่ก็เถียงแล้วมันกูต้องไหว้มึงด้วยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวแต่มึงแม่พอแม่เหมือนกับแม่ก็ตั้งจิตจะสวดคาถาจิตว่าไอ้เหี้ยมันไม่กลัวว่ะมันไม่ใช่ผีไง
เออ เออ
มันเป็นกุมารีกับเป็นมันเหมือนกับพวกเจ้าแม่เจ้าพ่อ
นางมงนางไม้อะไรแบบนี้เออๆ
ไม่กลัว
เออ
สวดให้คอหอยแตกตายข้าไม่กลัวเจ้า แม่บอกว่ามึงจะไงกูอ่ะ
แม่เดี๋ยวมันพูดงี้เลยเหรอ
สวยคอยแตกตายข้าไม่กลัวเจ้าพูดเงี้ยพูดแล้วหน้าลอยตาแล้วผมมันนะผมมันยาวนะคือจากตอนแรกเขาไม่เห็นผมแค่เนี้ยแล้วผมค่อยยาวเรื่อยๆแล้วหน้าตอนแรกนะมันจนหน้ามันก็สวยๆแล้วแม่ก็มองหน้ามันหน้ามันค่อยเละลงเรื่อยมันแกล้งแม่ บอกว่า
เหี้ยน่ากลัว
อย่ามาลองดีกับข้านะพูดเงี้ย
เหี้ยน่ากลัว
แม่บอกถ้าข้าผิดข้าขอโทษจ้ะแล้วกันจบขอโทษนะขอโทษแม่ว่าทันที แค่นี้แหละ เจ้าดูหมิ่นข้ากูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะแค่กูไม่ไหว้มึงแค่นี้เหรอ เจ้าดูหมิ่นข้าพูดเงี้ย นะโอ้โหเฮียมึงนี่แม่งเจ้าหรือเจียววะ แม่ง ยาโสอะคือว่า กูแค่กูไม่ไหว้มึงอะ มึงแม่งมาหลอกกูเลยอะ
แล้วยังไง ก็หายไปเลย
ก็แม่ต้องบอกเพราะแม่สวมคาถาชินชรไม่กลัวไง
เออ
มันไม่กลัวแม่นะ
เออแม่สู้เลยไม่ได้แล้วล่ะ
แม่บอกแล้วมึงจะไงกูไม่ทำมันเนี่ย
เออ
มันบอกว่าเจ้าดูหมิ่นข้าแม่บอกอ่ะข้านั่งขอโทษนั่งขอโทษนะเพราะลูกเท่าไม่ถึงการขอโทษขอโทษจริงๆ
เออ
ก็แค่นี้แหละแล้วมันก็ไปเลยทั้งสองตัว ทุกวันเรียกมาสองตัวไม่กลัวหรอก
<chuckles>
แต่เมื่อก่อนเนี่ยคือเราทุกวันเราก็ถือว่าเราก็ทำบุญหนักเราก็ไม่กลัวมันไงทุกวันก็ไม่เคยมาเลยนะอีหาเนี่ยร้าย
อืม โอ้โฮ
แม่งดึงแม่จากที่นอนอ่ะลากแม่ลงมาลากแม่แล้วคือแม่ก็พยายามยึดที่นอนยึดมันก็ลากตีนแม่ลากแล้วลากเสร็จมันลากแม่ตรงกลางจะถึงตรงประตูห้องเสร็จแล้วมันอีตัวกุมารีขึ้นมาเหยียบเหยียบเหยียบแม่แม่โคตรร้ายเลย
โคตรน่ากลัว เชี่ยน่ากลัวอันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัวนี่อันนี้แม่ไม่เคยเล่าให้ผมฟังเลยผมไม่เคยได้ยินเลย
ก็บางทีแม่ไม่เล่ามึงเป็นเรื่องทีวีหรือเปล่าบางทีการที่แม่จะมานั่งขุดเรื่องผีแล้วมึงฟังเดี๋ยวมึงจะหาว่ามึงก็ทำมึงกลัวไงแม่เลยไม่เล่าแม่เฉยแม่ก็ถือว่าแม่ไม่กลัวมันเฉยแต่เรื่องคือกูสู้มันไม่ได้สัตว์แม่งลากกู
เออ เรื่องแบบนี้มีอีกเยอะไหม
ไม่พูดตรงแม่ว่ามันมีเยอะนะเรื่องพวกเนี้ยเพียงแต่ว่าบางคนจะเจอคนบางคนจะไม่เจอจะเจอรูปแบบไหน
คือผมจะบอกว่าบ้านหลังเก่าถ้าใครดูปริมตั้งแต่กาลีน่าทอล์กเนี่ยไอเด็กพวกนี้จะเรียกว่าบ้านหลังสีฟ้า
อืม
ตัวผมก็เจออันนี้ตัวผมเจอเองนะแล้วตัวแม่ก็เจอเอาไว้คลิปหน้ามาเล่าให้คนดูฟังดีกว่า
อืมอืม เออ
แม่ขอไลค์เลยคราวนี้เราแบบ
ขอไลค์สัก 30,000 ไลค์ได้ไหม เดี๋ยวงวดหน้านะแม่จะเล่าเรื่อง
แม่
ขุดสมบัติให้ฟัง
ฮะ
เรื่องขุดสมบัติที่แม่ไม่เคยเล่าใครฟังเลย
30,000 ไลค์เหรอ
ขอ 30,000 ไลค์แม่เล่าขุดสมบัติให้ฟังเลย
30,000 ไลค์เพื่อนๆเพื่อนๆเข้ามาดูเพื่อนๆต้องกดไลค์เลย
เรื่องขุดสมบัติเป็นเรื่องจริง
เรื่องที่ผมไม่เคยฟัง
ไม่เคยเล่าให้ฟังนะมีเด็กอยู่
นะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากฟังในคลิปต่อไป
อืม
30,000 ไลค์นะครับผมถ้าชอบฝากกดไลค์ฝากกด
อืม
Subscribe ช่องแค่อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณแม่มาก
อืม อ่า
เจอกันคลิปต่อไปครับ
บ๊ายบายถ้าเจอกันนะอย่างที่ขอ
<giggles>
อืม